สวัสดีค่ะ พบกับหมอเกตติดเข็มอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราก็ต้องพักบ้างนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งฉีดไปนะคะ เดี๋ยวถ้าฉีดตัวอื่นไปเพิ่มแล้วแบบไม่รู้เลยว่าตกลงมันได้ผลหรือไม่ได้ผลนะคะ เราก็เลยต้องหาอะไรมาเล่นรอนะคะเนาะ เออตัวเนี้ยที่เราเอามาพูดวันนี้นะคะ ก็คือเป็น mask ของ Esthemax นะคะ ถ้าใครแบบติดตามพวกแบบเซเลบริตี้ฝั่งอเมริกา คิดว่าต้องเคยผ่านหูผ่านตาแน่นอน หรือแบบเล่น ไอ จี บ่อยๆเนี่ยจะต้องผ่านหูผ่านตายี่ห้อนี้ Esthemax นะคะ เพราะว่าเขากำลังมาแรงมากจริงๆนะคะ ก็คือ mask ของเขาเนี่ยมันจะเป็น base ของตัวสาหร่ายเป็น algae เป็นหลักนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากพวกแบบ mask ผ้าหรือว่าเป็น mask clay เป็นดินเหนียวใช่ไหมเออของแบบ ดี วาย อะไรเงี้ยเออ ซึ่งนั้นจะในเรื่องสิวนะ แต่ตัวเนี้ยหนึ่งคือมันเป็น algae นะคะสองคือทฤษฎีที่เขาเคลมคือเรื่องของ electrolyte imbalance คือเหมือนผิวเรามันก็มี cell membrane ใช่ไหมคะ เป็นแบบเป็นปราการของผิวเออทีนี้เขาก็บอกว่าจริงๆการที่แบบ cell membrane มันจะทำงานได้ดีได้ไม่ดีอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับอิเล็กโทรไลต์ด้วยเนาะก็แบบกลับไปที่ biology นะทุกคน เออก็จริงเออก็คือพวกแบบโซเดียมโพแทสเซียมคลอไรด์ ฟอสเฟตอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็บอกว่าถ้าถ้า skin มันขาดตัวนี้ไปอ่ะ แล้วเราเติมมันเข้าไป มันอาจจะทำให้ผิวดีขึ้นนะคะ นี่ก็แบบเป็นเป็นทฤษฎีที่แบรนด์เขาว่ามาเนาะ เออ แต่ว่าจริงๆในเชิงทฤษฎีมันก็มันก็เข้าใจได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เราเป็นผู้บริโภคที่เราแบบเอ่อจะต้องมีความรู้นิดนึงนะคะ เราก็เลยเอามาศึกษาส่วนประกอบด้วยว่าเอ๊ะ มันเป็นแค่แบบ E-Light จริงๆหรออะไรเงี้ย เออ หรือมันมีอะไรที่ทำให้มันดีกว่านี้อีกนะคะเนาะ เพราะว่ามันก็แบบ E-Light อย่างเดียวมันดูแบบ in vivo เกินไปอะทุกคน มันดูเป็นแบบ เหมือนแบบแค่เป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ get ไหมเออ เราก็เลยเอามาดูนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าแมสยี่ห้อเนี้ยมันมีหลายสูตรมาก มีเป็นแบบ สิบยี่สิบ สูตรเลยนะ แต่ว่าเราอะลองมาหลายสูตร เพราะว่าพอดีที่คลินิกอะเขาเป็น distributor ขายด้วยพอดีนะ เราก็เลยแบบมีโอกาสได้ลอง ซึ่งตั้งแต่การลองครั้งแรกอะเราชอบมาก เพราะว่าถอดแมสออกมาปุ๊บอะก็คือมันแบบหน้ามันขาว มันชุ่มชื้นขึ้นแบบชัดเจนนะคะที่แบบก็คือวางแมสไปแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ไม่มีอะไรจะง่ายไปกว่านี้แล้วนะอืม โอเค ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ ingredient กันนะคะ คือในทุกๆสูตรเขาจะมีสิ่งที่เป็น base อยู่ สี่ อย่าง คือ หนึ่ง คือ algae เนาะ ซึ่งก็อธิบายได้เพราะว่ามันก็คือมันเป็นเจลเจลทุกคน มันก็ทำให้มันเป็นเป็นเจลเนาะ เออ เป็นเป็นแมสได้ เป็นแผ่นได้ ให้มันเป็นแผ่นหนึบๆได้ อันที่สองก็คือเป็นเอ่อ organic willow bark extract เนาะ ซึ่ง willow bark extract เนี่ยมันมีข้อดีของมันก็คือมันจะเป็น anti inflammation เนาะ มันลดการอักเสบได้ อย่างอื่นก็คือจะมี whole grain oat flour แล้วก็ organic white rice flour เนาะ พวกนี้มันจะเป็นกลุ่มพวกแบบเอ่อ astringent แล้วก็พวกกลุ่ม defoliator exfoliator คือแบบขัดพวกแบบเซลล์ผิวที่มันไม่ดีออกไปเนาะ เออ อย่างอื่นๆเนี่ย ส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปในแต่ละสูตรเนาะเออบางสูตรก็จะเน้นเรื่องแบบความชุ่มชื้นบางสูตรจะเน้นแบบมีกิมมิกกีบกุหลาบแบบอันนี้ซึ่งตัวนี้ดังสุดเลยนะ Egyptian Rose เออหรือบางสูตรแบบเน้นหน้าขาวอะไรเงี้ยบางสูตรเน้นแบบมี placenta อะไรเงี้ยค่ะเนาะอย่างไรก็ตามเรายังลองไม่ครบทุกสูตรนะแต่เราลองมาหลายสูตรและเรารู้สึกว่า ได้ผลทุกสูตรเลยนะคะเนาะเออคืออย่างน้อยๆทุกสูตรอะน่าจะชุ่มชื้นขึ้นและหน้าสว่างขึ้นประมาณหนึ่งระดับเออแต่จะมีบางสูตรที่แบบเด็ดๆอย่างเช่นไฮยาเนี่ยอันเนี้ยจะชุ่มชื้นมากเออถ้าแบบ วันไหนรู้สึกแต่งหน้าไม่ติดอะไรเงี้ยใช้เป็นตัวเนี้ยก็จะก็จะปังมากนะคะเนาะ โดยสรุปนะก็คือ ยี่ห้อเนี้ย Esthemax เนี่ยเราค่อนข้างว่ามันน่าเชื่อถือแล้วก็ใช้ได้ผลจริงเออเอ่อราคาเนี่ยอันนี้จะแบบใช้กระปุกใหญ่เนาะกระปุกประมาณนี้เทียบกับฝ่ามือ กระปุกแบบเนี้ย แปดพันห้าร้อย บาทแต่ใช้ได้ประมาณแบบสามสิบครั้งเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำอยู่ที่บ้านได้ทำไม่ได้ยากอะไรแล้วผลแบบค่อนข้างว้าวเราว่าว้าวกว่าแบบการทาเซรั่มหรือว่า หรือว่าใส่แมสธรรมดาเอางี้เราว่าผลมันเทียบเท่าได้กับการแบบทำทรีทเมนต์ที่ร้านดีๆสักร้านอะเออเนาะอันนี้ แปดพันห้าร้อย แต่ถ้าเนี้ยถ้าแบบเพื่อนๆอยากลองใช้หรือแบบอยากลอง mix กันหลายสูตรอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเป็น kit มาอย่างเงี้ยเนาะใช้ได้สองครั้งแต่ว่าจะมีพวกแบบ spatula อุปกรณ์ผสมมีถ้วยมีแปรงมีอะไรเงี้ยมาหมดเลยเนาะก็ ลองดูแต่เอาเป็นว่า สำหรับเรานะเราอะใช้ในวันที่แบบหน้าเยินมากใช้ในวันที่จะไปเดทนะคะก่อนจะไปเดทอะไรเงี้ยนะอย่างเช่นแบบอาบน้ำแล้วเราก็เอ่ออาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมถ้าเราก็แบบนะออกมา mask แล้วก็ทำผมอะไรเงี้ยมันก็เสร็จพอดียี่สิบห้านาทีแล้วก็ถอดแมสออกแล้วก็แต่งหน้ามันก็แบบ perfect หรือแบบใครจะไปงานอย่างเงี้ยเออหรือว่าจะไปสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สามีอะไรเงี้ยเราก็ต้องสวยนะคะทุกคนเออ พูดไปนะคะสรุปก็คือก่อนถือว่าเป็นแมสที่แบบเทียบเท่า แล้วว่าผลมันเทียบเท่าทรีทเมนต์นะเออใช่แต่ว่าจะแบบเทียบเท่าการฉีดเลยเนี่ยก็ก็อาจจะจะยากไปแต่เทียบเท่าทรีทเมนต์เลยแล้วแบบไม่ต้องถอดออกมาจากบ้านสบายๆทำเองได้นะคะใช้เวลาไม่นานเนาะ ไม่มีอะไรไม่มี ingredient อะไรที่เป็น toxic เราว่าก็ค่อนข้างโอเคนะคะก็เผื่อแบบใครแบบกำลังหาแมสตัวใหม่ที่แบบค่อนข้างได้ผล บ๊ายบาย